นมัสการครับพระอาจารย์ครับมันมียูทูบเบอร์คนหนึ่งเข้าไปพูดประวัติวัดเราบอกว่า สมัยก่อนวัดเรานี่คือที่เป็นชื่อวัดเราเพราะว่า ต้อนคนลาวมากลายเป็นชื่อเพี้ยนว่าเป็นวัดเราอาจารย์คิดว่ายังไงครับอาจารย์ฮะ
จริงๆอย่างนี้วัดเราเนี่ยมีตั้งแต่อยุธยาแล้วดั้งเดิมเลยจริงๆแล้ว
ครับ
มีต้นเรา ไม่ใช่คนลาว
ครับเพราะว่าคน
ต้นเรา ดอกเราก็ตรงข้ามกับวัดจกวัดจกเป็นต้นกก
แปลว่าชื่อวัด พ้องเสียงตามชื่อต้นไม้เหรอครับแถวแถวบางขุนเทียนเนี่ย
เอาชื่อต้นไม้ต้นเนี่ยต้นกกต้นเรานี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ ในสมัยที่อยุธ
ครับผม
ยาเนี่ย สมเด็จพระเจ้าเสือ
ครับ
ก็เสด็จผ่านมาทางนี้ก็มาพักที่วัดเราเนี่ยมีหลักฐานอยู่ว่าก็ยังมีหลักฐานอยู่ว่าคุยกันอยู่ว่าสมเด็จพระเจ้าเสือเนี่ยมาพักที่นี่นี่ไอคนเนี่ยไอเรื่องของคนเนี่ยมันไม่ใช่ เพราะว่าคนในสมัยโบราณเนี่ยโบราณเราเนี่ยเวลาเราลบพับจับมันเนี่ยเราต้อนคนมาเป็นเชลย
อือฮึ อือฮึ
ไม่ใช่เป็นเชลยมาทำงาน
อื
เรา
ม
มาก่อสร้างมาทำอะไรก็จะแบ่งเขตถ้าคนลาวจริงๆแล้วอ่ะที่มีหลักฐานจริงๆก็คือวัดลาว
ครับ
วัดลาวอยู่ที่ตรง ถนนอิสรภาพตรงบ้านแขก มีวัดลาวอยู่นั่นคือชุมชนลาว
อือฮึ อือฮึ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือวัดบำเพ็ญเหนือกับบำเพ็ญใต้นั่นคือคนลาว นั่นคือวัดที่คนลาวอยู่ที่นั่น เกณฑ์มาอยู่ที่นั่นยังมีแหล่งของเขาอยู่ มีประวัติอยู่ว่าคนลาวพักที่ไหนที่ไหนไปบอกไปหอพระไปค้นในหอสมุดแห่งชาติได้
อาจารย์ครับสรุปแล้วประวัติว่าเราที่ถูกต้องแท้จริงก็คือชื่อต้นไม้
ชื่อต้นไม้ฮะแล้วก็ในสมัยที่กรุงล่มกรุงศรีอยุธยาล่มแล้ว
ครับ
สมัยกรุงศรีรัตนโกสินทร์ พระรหนึ่งท่านโปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าพระยาองค์คนหนึ่งเนี่ยมาบูรณะวัดเราเพราะวัดนี้เป็นวัดสำคัญพอสมควร ทีนี้บูรณะไม่สำเร็จ มาครั้งก็เป็นวัดร้างไปเข้าไปชุมโจรที่นี่
ครับ
จะเป็นชุมโจร พอวันหนึ่งหลวงปู่เรียบก็มาผ่านทางนี้เขาเห็นเนี่ยเอาแขนพุทธรูปเนี่ยพวกโจรพวกนี้เอาหินมารับเอาแขนมารับมีดท่านก็เวทนา
อือฮึ
ท่านก็เลยมาสร้างวัดที่นี่ให้เป็นวัดขึ้นมาใหม่ ในสมัยหลวงพ่อเรียบที่ตอนนี้ยังเป็นเจ้าวาดอยู่วัดเทวราชกุญชร
โอ้นี่คือที่มาของวัดเรา
อันนี้มีประวัติวัดเลยอันนี้ประวัติวัด
ประวัติวัดชัดเจน
ชัดเจนมีหนังสือหลักฐานด้วย
มาตรฐานเลย มาตรฐานเลยนะครับ
ใช่มีหนังสือหลักฐาน
โอเคครับ